โดนทิ่มขาดมานิดหน่อยกี่วัตต์นะครับ เพราะว่าที่กล่องเขาไม่ได้มีเขียนมานะครับ ตัวนี้สองร้อยวัตต์นะครับ แล้วก็แผงนั่นคือมันน่าจะเป็นแผงของตัวสองร้อยวัตต์เนี่ยครับ แล้วแยกกล่องกันมานะครับ เพราะแผงมันจะค่อนข้างใหญ่ อ่ะลองเปิดครับ ติดครับติดอยู่แล้ว ปิดอ่าได้นะครับเอาเปิดใหม่แล้วลองปรับระดับครับ อ๋อนี่ครับ ตรงนี้เห็นไหมว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Shopping Reviewer เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามีสินค้ามาจาก Lazada หนึ่งชิ้นนะครับ ตัวนี้สั่งมาจากร้าน Power แอล อี ดี จัดส่งโดย Flash Express ตัวสินค้าจะเป็นไฟโซลาร์เซลล์ สองร้อย วัตต์นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูแพ็กเกจสินค้าแล้วก็ระยะเวลาจัดส่งกันครับ เราทำออเดอร์ไปเมื่อวันที่สองตอน เก้าโมงครึ่งนะครับ แล้วทางร้านเนี่ยก็แพ็คให้วันที่สองตอน ห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะครับ แล้วแฟลชเข้ารับสินค้าวันที่สามตอน สี่โมงเย็น แฟลชเอามาส่งให้เราถึงบ้านวันที่ห้าตอน หกโมงเย็น ก็ถือว่าทางร้านแพ็คสินค้ารวดเร็วดี แล้วก็แฟลชจะส่งรวดเร็วดีเช่นกันครับ แพ็กเกจมาในกล่องใหม่ๆนะครับ มีรอยโดนขูดนิดเดียวนะครับ รอยทางอื่นก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเขียนไว้เลยนะครับว่าโปรดถ่ายคลิปวิดีโอก่อนการเปิดกล่องพัสดุทุกครั้งนะครับ เพื่อที่จะได้เผื่อมันมีปัญหาอะไรจะได้เคลมกับเขาได้เนาะอ่ะเดี๋ยวลองแกะเลยนะครับแกะออกมาแล้วนะครับ ของก็จะมีแบบกองกองรวมกัน บับเบิ้ลอันนี้ไม่ได้ห่อมานะครับ อันนี้ใช้ยัดยัดมาแล้วก็มีรอยโดนทิ่มขาดมานิดหน่อย ลองดูตัวนี้ก่อนนะครับว่ามันเป็นกี่วัตต์นะครับ เพราะว่าที่กล่องเขาไม่ได้มีเขียนมานะครับ รีโมทเป็นแบบน่าจะเป็นรุ่นเก่านะครับ รีโมทก็อ๋อ คือตัวนี้ ตัวนี้สองร้อยวัตต์นะครับ แล้วก็แผงนั่นคือมันน่าจะเป็นแผงของตัวสองร้อยวัตต์เนี่ยนะครับ แล้วแยกกล่องกันมานะครับ เพราะแผงมันจะค่อนข้างใหญ่ ด้านในมีตัวโคมโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็มีรีโมทนะครับ แล้วก็พุกเหล็กครับผม อุปกรณ์ติดตั้งพร้อมถ่านรีโมทนะครับ ก็ในกล่องก็จะมีคู่มือครับ รีโมทมีสองแบบนะครับ เราได้มาเป็นแบบนี้ อ่ะลองเปิดครับ ติดครับติดอยู่แล้ว ปิดอ่าได้นะครับอ่ะเปิดใหม่แล้วลองปรับระดับครับ อ๋อนี่ครับ ตรงนี้เห็นไหมว่ามันมีไฟสถานะบอกนะครับ ว่าสีเขียวสีแดงอะไรครับ ลอง off ที่ไฟถ้า off ไฟก็ไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ จะมีไฟสถานะเป็นเม็ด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 สีเขียวเขียวแดงแดงขึ้นนะ ว่าแบตมันมีเยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับแสงกันให้ได้ก่อน อ๋อ ตอนนี้ปรับแสงใช้ปุ่มนี้นะครับ ใช้ปุ่มลบกับปุ่มบวกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ลงไปให้สุดเลยนะครับ ผมว่าได้เยอะนะเนี่ย มันสุดหรือยังอ่ะ สุดแล้วมั้ง ผมลองเร่งนะ อ่า คือเร่งรถเราสามารถใช้กดค้างได้นะครับ สองร้อยวัตต์ โอ้ น่าจะสว่างมากๆเลยครับ อ่ะ นี่ครับ นี่คือแสงของ สองร้อย วัตต์ที่ผมเร่งน่าจะสุดแล้วแหละ อ่า โอเคครับ ตัวนี้ก็ผ่านใช้ได้ เดี๋ยวลองเทสการชาร์จนะครับ ว่าชาร์จเข้าไหม off ก่อน แสบตามาก อ่ะ แผงโซล่าเซลล์ของตัว สองร้อย วัตต์จะเป็นแผง ค่อนข้างใหญ่นะครับ กล่องมัน ใหญ่มากๆเลยแหละ แกะ bubble แล้วนะครับ แล้วครั้งนี้มาลองเอาแผงออกมาดูนะครับ โอ้ แผงใหญ่ นี่นะครับ นี่เป็นแผงโซล่าเซลล์ของเขานะครับ ถ้ามีขามาให้ด้วย ปลั๊กก็จะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือเป็น แบบ สอง สองเขี้ยวครับ สองขาครับ อ่า แล้วก็แผงก็ใหญ่นะครับ ใหญ่ประมาณนี้เลย อ่ะ เทียบกับแผงเล็กนะครับ นี่คือแผงเล็ก อ่ะ ผมลองเสียบชาร์จนะครับ อ่ะ อ่ะ นะครับ เสียบแล้วไฟ ไฟแดงก็จะขึ้นแล้วก็ไฟเขียวก็จะวิ่ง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 นะครับ แต่ตัวนี้มีไฟอยู่แล้วก็ไม่ต้องลองชาร์จอะไรเนาะ เบื้องต้นคือสินค้าไม่แตกหักอะไรนะครับ
สรุปนะครับทางร้านจัดส่งรวดเร็วดีนะครับแล้วก็แฟลชก็จะส่งรวดเร็วดีเช่นกันตัวสินค้าใช้งานได้จริงนะครับถูกต้องไม่มีปัญหาอะไรสำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวเท่านี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Shopping Reviewer เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดว่าครั้งหน้าเราจะสั่งสินค้าจากร้านไหนมีแต่ร้านจัดส่งเป็นยังไงสินค้าใช้ได้จริงหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Shopee Reviewer เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ